เราจับกันเป็นแถวเลยช้างจับ
เฮ้ยจับหางเห็นไหม
เออ
พาต้าเห็นไหมพาต้ายืนเลย
Oh, they're holding each other's tail.
เห็นไหมเห็นช้างจับหางไหม เห็นไหม
ไม่ยอมจับ
Too close.
อืม
Mm.
You want to sit here?
After this.
งาก็เป็นอะไรอะตัวเนี้ย
โน่นช้างโน่นช้าง
นี่
สวัสดีแล้ว
โอ้
เออ
ตบมือให้หน่อย
โอเค
มีตื่นเต้น เขาบอกเคยเห็นไง
เต่า
โอ้ยฉันไม่ถ่ายทอดสดสองกล้องเลย
นี่ เห็นไหม
ยกขาเห็นไหมยก
ยกขาเห็นไหมลูก
สีพรกล้องเดียวมึงอายอะ
นี่ เห็นไหม
เจอพี่กูสองกล้อง สองมือ มือไม่ธรรมดา แกเขาว่าสี่เครื่องแกหยิบเครื่องที่สามมาแล้วเนี่ย
ขอซูมภาพไปหน่อยได้ไหม
ตัวนี้ยังหนุ่มอยู่เลยนะเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย
โอ้
เออ
เก่งมากเอาป้าตบมือให้ช้างหน่อยลูก ตบมือหน่อย
ตบมือไปแล้ว โอ้โหยกข้างนี้มาอีก
เออปรบมือหน่อย อ่าเอาให้ลง
เขาอะไรดำงา
มันงาหัก
อืมลงไม้ให้ด้วย เห็นไหมลืม
ด้วยเก่งมากเลย
โอเคค่ะไป
กินทำไม เพราะว่า
ไปทิ่มแรง
ไปไหนเหรอ
ไปไหนเขากลับมาแล้วมาใหม่ละ
มาใหม่ละ
ช้างไทยอันนี้ช้างไทย
นอนลง
อยู่ตรงนี้ลูก เห็นไหม เฮ้ยนอนลงแล้ว
นอนแล้
เอ
เก่งมากเลย
อนอนลงนอนลง
โอ้โห นอน
นอน
อืมเย้ <laughs> ล้มลงไปนอน
เห็นไหมเห็นช้างนอนไหมลูก ลุกขึ้นแล้ว อ้าวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยลุกไม่ขึ้น
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเอาขาตั้งกล้องมานี่วางแถบได้สี่กล้อง
พาต้ากลับไอ้แม่ช้างกลับไปข้างในจะออกมาแล้ว นี่มีดนตรีแล้วเต้นแล้วช้างเต้นแล้ว มาแล้ว
โอ้โห เต้นนำมาเลย
เต้นด้วยพัตตาเต้นด้วยกันเร็ว
เร็ว เออมาแล้วนนมาแล้วน่ะ โอ้เป่า โอ้เป่าเอง
เป่าเองด้วย เก่งจังเลย
เป่าเองด้วย
โอ้โห เออ
ก็มาอยู่ในเป่าของเขาอะ
อ๋อ ในงวงเขาไง ปลายงวงอ่ะ
เขาคล้องไว้อยู่น่ะ
อ่าฮะ
เห็นไหมอ่ะเขาคล้องไว้อยู่น่ะ โอ้
เก่งมากเลย เอ๊ โอ้เนี่ยตอนนี้ร้องดังกับเขาเนี่ย
ได้
ให้ไปแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรท่านดามไว้อะเขาหักเหรอ งาเขาหักเหรอ อ๋อการศึก การศึก เออ
เก่งมากเลย
เอาน้ำตาไหลเลยนะ
โดนกระเทือนแบบไม่โดน
เออจับแบงค์ได้อ้าว แบงค์ เดี๋ยวนะ
คุณยายแบงค์20ไปหมดแล้วอะ
แต่เขาไม่กินเหรอ
อ้าว
เขาไม่กิน
โอเค
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ให้ใหม่
อ่ะ น้องก่อนนะให้
เอาแล้วเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุ้ยมองไม่ทันเลย อ่ะ ก้มไม่กล้าก้มแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บก่อน
อ่ะพอเราแล้วเก็บพอนเก็บนี่เร็ว อ่ะ ลูกอ่ะลูกอันนี้อ่ะ
คนนี้ได้แล้วคนนี้ได้แล้วอันนี้คนนี้มั่งโอเค
อ่า
ลูกอันนี้อ่ะเร็ว
จะได้มีกำลังใจ
เออ โอเค
จังเลยเราของแม่ไป40นะ
โอเค
โอ้โห ได้ตังค์เพียบเลย
เอามือถืออยากได้มือถือ
อ่าไม่ได้นะ โอเค จบแล้วใช่ไหมคะ ยัง โอเค
ตัวน้อยหน่อย
เดี๋ยวมีมาอีก เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก
มาตังหน่อย
มาถึงไหมน่ะ
อ่ะ
เอาแค่ชี้เข้าไปหน่อยสิ
นอนอยู่แล้วจะนอน
อ่ะ
เดี๋ยวเดินมาเยอะเกิน
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
มันก็นั่งดูภาพนี้มาอีกไหม
ดูโชว์เตะบอลต่อเหรอ
โอเคตบชูตบเตะบอล
ผู้ช้างจะเตะบอลแล้ว
เร็วเตะบอลโอเกอร์เตะเป็นไหมน่ะ
นี่ไงช้างกำลัง
โอ้
โอ้ พาต้าชอบเลยใช่ไหม
พาต้าชอบเลยเร็วๆดูดิพาต้าเชียร์หน่อยสิ
ไม่เข้า
โอ้
เอ้ย
ย
เข้า
พาต้าเชียร์หน่อยสิใช่ป่าป้าเตะป่ะ ฮะ ใช่ป่าป้าเตะป่ะ
เอ้
เอ้ย
ย ไม่มีแรง
โอ้
น่าขอบคุณครับ
เออ
เอามั่งเอามั่งเอามั่งหนึ่งสองสาม
เออ ไปไหนไม่รู้
ไม่ได้
โอ้ย
เตะไปนู่นเลย
แต่อย่างแรงเลย
แรงเกินไปเกอร์บอกสิแรงเกินไป
เอ้ย
เก่งไหมพาต้าเก่งไหม เก่ง
เก่งช้างเก่ง
เอาให้อะไรหน่อยให้อะไรหน่อย
ช้างเก่งจังเลย
ให้อะไรเลย โอเค
นั่นลูกบอลหายไปแล้วโอ้ อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
เอ้
นี่
สุดยอด
มียอดตัวด้วยนะ
สุดยอด
เก่งมากเลย
ขาอ่อนแล้วเจอแน่ขอบคุณเก่ง
ไป เสร็จละ
มาอีก
เดี๋ยวมีอีก
มาแล้ว
เดี๋ยวเขามีนู่นมีนี่ด้วยเขายังไม่ปิดแต่เขาต้องเขาปิดเขาต้องบอกสิ
ยังมีอีกเหรอ
คนนี้ปกติอาการแสดง
ลูกบอลวิ่งหนี อ้าวย่อขาไปตรงนั้นอ๋อเจ้าของ
ลง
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 มีนักชม
บอล เรียกมานี่เรียกช้างมานี่สิ มานี่ เรียกช้างมานี่ก่อน เรียกช้างมานี่สิลูก มาเร็วๆกวักมือเลยกวักมือดิ
มาแล้ววาดรูป
แล้ววาดรูปด้วย
ฝรั่งไอ้แม่นั่นคนนั้นมันซื้อ
นู่นเจ็บกำลังสีมาเองเลย
โอ้โห
1,000อ่ะวันนั้นมาซื้อ เพื่อนที่มาด้วยกันมาซื้อ1,000แล้วประมูล มีพันด้วย โหแต่ว่าเก่งว่าในหลวงเหมือน
โอ้โหเอาตะกร้ามาเอง
วาดในหลวงเหมือน